โย ในที่สุดช่อง ALONGBOSS ก็ได้มี Membership กับเขาแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนผมง่ายๆนะฮะเพียงการกดสมัครสมาชิกเริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาทสำหรับสมาชิกทุกระดับจะได้สิทธิประโยชน์เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นการดูไลฟ์สตรีมย้อนหลัง คอนเทนต์พิเศษเฉพาะสมาชิก ป้ายหลังชื่อสุด Exclusive นะฮะที่จะเป็นน้อนชาไทยที่ในแต่ละเดือนสะสมน้องจะโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะเราสามารถต่อสมาชิกเพื่อรับน้องไปติดหลังชื่อกันเท่ๆได้นะครับแล้วก็อีโมจิสุด Exclusive เหมือนกันสำหรับช่อง ALONGBOSS สำหรับคนที่ไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็สามารถ support ALONGBOSS ในช่องทางอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปหรือการมาพูดคุยทุกวันในไลฟ์สตรีมนะแค่นั้นก็สามารถเพิ่มพลังใจในการสตรีมหรือพลังในการทำคอนเทนต์ของกระผมได้นะฮะยังไงก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของชาวชาไทยนะครับและก็สามารถเข้า Discord ALONGBOSS มาพูดคุยกันได้ด้วยไว้เจอกันนะชาวชาไทย